สวัสดียามเย็น
สวัสดีค่ะสิบเจ็ดนาฬิกาเนาะวันนี้นะคะ
สวัสดีจ้า
วันดีนะคะ
มากันอีกแล้ว
วันนี้เลิกงามยามดีเนาะลูกค้าก็มาออกรถกันเยอะเลยนะคะพร้อมจองพร้อมปล่อยนะคะ
เยอะมากค่ะ ลูกค้าที่เต็นท์วันนี้เยอะมากเลย เพิ่งจะเริ่มจะ แต่ก็ยังมีหลงเหลืออยู่นะ
ใช่ค่ะเพราะเนื่องจากโชว์รูมของเรานะคะ
ยามเย็นๆเนาะอ่ะ
บอกเลยว่าคุณมาแล้วคุณได้เห็น
ได้เห็นได้
มาแล้วได้สัมผัสรถมาแล้วได้ลองนั่งมาแล้วได้เห็นของจริง
ใช่แล้ว
นะ เห็นเยอะไปก็เลือกไม่ถูกอีก กลับบ้านไปเลือกที่บ้านอยู่ดี วันนี้มีหนึ่งเคสเล่าหน่อยดิพี่อ้อม
อ๋อ อ๋อ ก็ลูกค้าก็ศึกษามาแล้วแหละประมาณ สองสาม วัน แล้วก็เลยมาที่เต็นท์อ่า
มาตกใจ
เห็นรถเยอะมาก
ตกใจค่ะ
ขอกลับไปดูในเว็บเรื่องอีกทีนึงแต่ว่า
เพราะว่า
แต่ว่าเราก็ต้องพาชมให้ได้นะ มาถึงแล้วอะเนาะ
นะคะ เพราะว่าดูในเว็บตัวเองดูเฉพาะรถเก๋งนะ
อืม
แต่พอมาเจอโชว์รูมจริงๆ
อ่า
แล้วมาเจอทุกอย่างแล้วตกใจนะคะวันนี้ตกใจขอแบบ
ทุกอย่าง เลือกไม่ถูกเลย
ขอไปตั้งสติที่บ้านคิดนิดนึง
ใช่ค่ะ
บอกงี้
อ่า
นะคะ บอกว่าไม่ต้องตั้งค่ะ เพราะคุณจอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วคุณกลับไปนอนเลือกที่บ้าน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่แล้ว
บาทจองได้ทั้ง เจ็ดร้อย คันในโชว์รูม
ได้เลย
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีค่ากับตัวคุณมากๆนะคะ คุณลูกค้าขานะ
ค่ะ
วันนี้เรายังเปิดจอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมือนเดิม
รถตู้คันนี้ก็ได้ใช่ไหมหมออ้อม
ได้เลย จองเลยค่ะ รหัส เจ็ดหกแปด ขอจอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทรับไปเลยนะจ๊ะ คันนี้นะ
ค่ะ Toyota Commuter ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดานะคะ บอกเลยเนื้อเดิมบางมากคันนี้นะคะ คุณลูกค้าขา
ค่ะ
เป็นรถที่เดิมๆ บางๆ มากๆ จะบอกให้ท่านใดที่อยากได้รถไปทำรถนอน
ใช่แล้ว อ่าฮะ
เหมาะค่ะ รถแคมปิ้ง
ได้เลย
แคมเปอร์ นอน เหมาะค่ะ
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหม มันเดิม มันบางค่ะ คันนี้คุณลูกค้าขานะ
ค่ะอ๋อ
แล้วก็ไม่ต้องแต่งวีอะไรมาเลย เพราะว่าคันนี้นะ เขาเน้นให้ลูกค้าไปแต่งเอง หรือว่าเอาไป้ทำรถตามที่ตัวเองต้องการ
ใช่แล ว
หรือไปวิ่งนักเรียนแบบนี้เลย
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าลูกค้าที่หารถเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามีลูกค้าอ้อมที่ออกไปนะทำรถโรงเรียน เขาบอกว่าต้องเตรียมตั้งแต่เดือนนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้า อ่า เปิดเทอมอีกที พฤษภาพอดีเลยเนาะ ทำเรื่องรถรอรับนักเรียนได้เลย
ใช่ค่ะ พี่ขวัญก็ไม่ชอบอะไรที่เร่งด่วนนะคะ พอจะถึงวันเงิน้พอวันที่โรงเรียนจะเปิดแล้วค่อยมาหารถอย่าเลยค่ะอย่าหาทำค่ะ
ใช่แล ว เอางี้เลย เอาเลยประมาณ ประมาณอีกสิบวันมาหาไม่มีแล้ว เนี่ย เนี่ยลูกค้าที่ดูอยู่นะคะ คันนี้เลยเนี่ย ปีใหม่ๆ สองพันสิบเจ็ดเลย
ใช่ค่ะ
นะ
ท่านใดที่หารถวิ่งนักเรียนเปิดเทอมค่อยว่ากันอย่าหาทำค่ะนะคะ อย่าหาทำเพราะคนอื่นเขาหาก่อนเราเขาก็ได้รถดีกว่านะคะ
ได้ใช
วันนี้นะคะอยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ
่
กับพี่ขวัญกับหมออ้อม Toyota Commuter เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดา
ค่ะ
ราคา เจ็ แสนหกหมื่นเก้าพันบาท
หกหมื่นเก้าพันบาท
จัดเต็ม ฟรีดาวน์จอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ใช่แล้ว
ขับฟรีอีก เก้าสิบวัน
เก้าสิบวัน
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีก สิบสอง เดือน โอ้โห
ช่วยผ่อนอีก
หกเดือนโอ้โห
หกเดือน นี
คุณลูกค้าค่ะ อ่ยากได้โปรตัวไหนรีบๆเลยนะ
มีแต่คุ้มกับคุ้มเนาะฟังดูแล้วชื่นใจจังเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะ ด้านนอกตัวนี้นะคะ
อ่า
จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมตัวนี้ตรงปีตรงรุ่นเลย ป้ายฟ้าแท้ตั้งแต่เกิดไม่เคยเปลี่ยนป้ายไม่เคยแต่งงาน้กับใครมาก่อนนะคะ
ใช่แล ว
ภาษีเดือนกันยาหกหกไม่ต้องต่อค่ะ ต่อไว้เรียบร้อย สีบางๆเดิมๆ พี่ขวัญชอบแบบนี้นะคะ มีเคลียร์สีเพราะว่ามีประกันติดมาแต่ไม่มีอุบัติเหตุจ้ะนะคะ ด้านในเป็นเดิม standard มาจากป้ายแดงเลย เดิม standard มาจากป้ายแดงเลยจ้านะคะ เดี๋ยวเครื่องเสียงพี่ขวัญใส่ให้นะ อาจจะเป็นจอ Android ก็ได้คันนี้ เดี๋ยวว่ากันไปใครจองก็สะกิดหมออ้อมกับพี่ขวัญหน่อย ว่าอยากได้ของแถมเป็นอะไรนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
เนื้อเดิมบางๆนะคะ เนี่ยลูกค้าชอบแกะแกะให้ดูเลย บางที่สุดเดิมที่สุดเม็ดอาร์ตอยู่ครบหมดค่ะนะคะหมุดประตูไม่มีปะทะไม่มีโดนค่ะนะคะ ฝั่งนี้ด้านในสวยกิ๊บค่ะ เดิมเดิมบางนะคะน็อตเดิมเนาะคันนี้นะคะแอร์แบ็กคู่นะ เดี๋ยวใส่ก่อน เดี๋ยวช่างบนนะ ท่านใดที่อยากเห็นของดีของจริงนะคันนี้ไปตะกล้องซูมด้านในเลยนะคะ ว่ามันบางขนาดไหนหมออ้อม
จ้า
บางจริงๆค่ะ เพราะคันนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะเดิมๆเนี่ยเขาไม่หุ้มหนังด้านใน เพราะฉะนั้นเราจะดู
มีลูกค้าสนใจสนใจ
เราจะดูออกเลยนะคะ ว่ามันบางขนาดไหนนะ เนี่ย อ่า เวลาแกะก็ต้องใส่นะคะ มาดูด้านใน โอ้โห
โอ้โห
สวยมาก
ใครได้ไปนี่พี่ขวัญบอกได้เลยนะคะ ลูกค้าที่ดูอยู่เนาะ
จ้า
ใหม่มากไม่โทรมบอกได้เลย
อ่าหมออ้อมขึ้นไปเลยค่ะ ชี้เนื้อในให้ลูกค้าดูเลย
อันนี้เป็นอะไรนักศึกษาหรือนักเรียน <laughs> เป็นขอเป็นนักศึกษาแล้วกันนะ <laughs>
ตัวถังเอ่อตามสบายค่ะ จ้า ตัวถังด้านในนะคะ ไม่มีปุหนังนะคะ จะเห็นความจริงเลยว่ารถตัวถังสวยมากนะคะ
โอ้โห
ด้านในนะคะ
นึกว่าออกมาจากป้ายแดงเลยเนี่ยเข้ามากลิ่นใหม่ไม่โทรมนะ สะอาดสะอ้านนะ
ออกป้ายแดงมาคุณจะไม่ได้พื้น
ดูดิ
แต่อันนี้เขาปูพื้นให้แล้ว มีคอนโซลให้ด้วยนะคะ
ครบเลยเนาะไม่ต้องทำเพิ่มแล้ว
สวยเลยคันนี้ เบาะสี่แถวค่ะ คุณลูกค้าค่ะวิ่งนักเรียนนะคะ เพดานเดิมๆ
ใช่ค่ะ
ไม่มีน้ำหมาก ไม่มีรอยปากกา ไม่มีจี้จุดอะไรมาเลย สวยมากค่ะ
ใครได้ไปคันนี้นะ บอกได้เลยนะว่าคุณลูกค้าต้องแบบ หืม เห็นแล้วว้าวอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไง
ใช
ปี่ก็ใหม่ๆ ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง สามพัน ดีเซลเนาะไฟฟ้าแท้ๆ
แล้วก็ล่าสุด
อืม
ล่าสุดนะคะ ลูกค้าของน้องตั๊กนะคะ บอกพี่ขวัญครับ ในฐานะผมติดตามพี่ขวัญมา
ค่ะ
เลือกรถให้ผมได้ไหม ผมจองไว้กับเซลล์น้องตั๊กแล้ว แล้วก็ผมจัดผ่านแล้วด้วย พี่ขวัญเลือกแบบนี้ให้เลย
อ๋อ ดีมากเลยนะ
ถูกใจมาก อยากได้เดิมๆถูกใจมากเดิมจริงนะคะ
มิน่าเหรอเดินยิ้ม
ใช
กลับบ้านเล่ยอ๋อ
ค่ะ
ได้คันหนึ่ง happy ไปนะอ่าอ่า
happy ได้แล้วบางๆอย่างนี้เลย ทางเดินดูดิ แทบจะไม่มีรอยเหยียบเลยค่ะ คุณลูกค้าอ่ะ ดูสิสวยไหมสวยมากฝุ่นฝุ่นแทบไม่มีเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ น้องอ้อมมันสวยอะ
ก็บอกแล้ว
เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันบาทค่ะคันนี้นะคะ
ลูกค้านะ ถ้าอยากโทร อ่ะ ให้ให้เบอร์โทรก่อนเผื่ออยากโทรเข้ามาละ
ศูนย์แปดหกสามหนึ่งห้าเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดหก แปดหกห้า หกเก้าเก้าหก ค่ะ
ค่ะหรือติดต่อแอดมินนะคะ
หมออ้อมนะ
แจ้งว่าติดต่อพี่ขวัญกับหมออ้อมได้เนาะ
กับ อ่าได้เลย
นะคะ แล้วก็ท่านใดนะคะที่อยากได้ พี่รถคันนี้มีเก็บสีไหมมีนะคะ เพราะว่าเรามีประกันติดมาแล้วก็เคลียร์สีรอยสะเก็ดหินอะไรให้เลย
ค่ะ ให้เรียบร้อยนะอ่า
คุณลูกค้าไม่ต้องไปเก็บเองให้เสียเวลาเวลา
ไม่ต้องออกไปใช้งานได้เลยนะคะ
นะ
ลูกค้าต้องไปกังวลเลย
บางๆอย่างนี้เลย
ภายนอกภายในเรียบร้อยแล้ว
บางๆอย่างนี้เลยคุณลูกค้าเออนะคะคันนี้สวยจัดค่ะคุณลูกค้านะ
อืม
ไปทำประตูดูดได้ด้วยเออนะคะ
ทำได้ อยากทำอะไรเอาไปได้เลยสำหรับคันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ยางปียี่สิบเท่าไหร่เออยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ ยางปียี่สิบเอ็ดค่ะ คุณลูกค้าใช้งานต่อได้เลย
ใช้งานได้เลย
มาดูด้านหลังนะ
อ่า เดี๋ยวเปิดให้คุณลูกค้าดูนี่เลย โอ้โห อย่างที่บอกเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้า ถ้าเกิดจะว่าจะพับเบาะนะคะ ด้านหลังก็พับได้เลยนะ นี่เลยดู พื้นค่ะบุมาให้เรียบร้อยนะ พับเบาะใส่ของอะไรได้หมดเลย เยอะ เยอะใส่ได้เลยเนาะ
อ่ะนะคะคันนี้นะ เดี๋ยวเราติดเนี่ยฟิล์มนะคะ ถ้าเสียเราติดให้เลยนะ คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลติดให้ใหม่เลย
ติดให้ใหม่เลย
ให้คุณได้ของสวยไปเลย
ค่ะ
แต่คันนี้ได้เดิมได้จริง แล้วเบาะถ้าคุณจะพับเบาะเก็บก็ได้เลยเช่นกันนะคะคันนี้นะหกเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันบาทผ่อนเพียงเท่าไหร่ดีหมื่นสี่เท่านั้นเองนะ
หมื่น ใช่แล
ท่าน้ใดอยากผ่อนรถแค่มือไม่เกินหมื่นห้าต้องคันนี้เท่านั้น
ว ไม่เกินค่ะ
ได้เดิมได้ดีได้ปีใหม่ ได้ดอกเบี้ยพิเศษ
ใช่ ถูกต้อง
ได้โปรโมชั่น เยอะจนเซลล์เหนื่อยอ่ะ เพราะลูกค้าเยอะมาก
ถูกต้อง
นะ ได้จริงนะ ช่วยผ่อนหกเดือนก็ได้จริงนะ
ได้จริงดอกเบี้ยพิเศษ
อ๋อ
อ่า อยากขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือว่าอยากให้ช่วยผ่อน หก เดือนนะ เดี๋ยวเราจัดให้นะคะ จองแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรโมชั่นของเรา
ใช่ค่ะ
มีนาแล้วต้องมีรถ
ใช่ค่ะ
อ่า
และคันนี้ทำไมพี่ขวัญแนะนำสำหรับคนที่อยากเอาไปทำ camping camper เพราะว่าหนึ่งรถไม่ได้แต่งมาราคามันยังไม่ได้ up แล้วก็เนื้อเดิมสวยหมดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หมดนะคะ โครงสร้างของรถนะคะ อยู่ครบหมดไม่มีตำหนิ ไม่มีชน ไม่มีคว่ำรถของของรถนี้ถือว่าสวยมากๆค่ะหมออ้อมนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
นะ นะคะ ท่านใดที่อยากได้ก็รีบๆเลยเนาะรีบๆจับรีบจองกันเลยนะคะ
รีบๆถูกต้องค่ะ รีบๆซื้อช่วงนี้ดีที่สุดค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยววัน อย่างที่บอกอะ ถ้าจะขับรถส่งนักเรียนนะ มารอถึงประมาณเมษา อาจจะกลางเดือนปลายเดือนไม่มีแล้ว นี่ซื้อช่วงนี้เลย คันนี้เลยเนาะอา
เอาซื้อแบบสบายใจ ไม่ใช่พอถึงเวลารีบหารถนะคะ เอาแบบว่า
ใช่แล
เอารถไป้จอดรอนักเรียนดีกว่านักเรียนมารอรถ
ว
ถามหน่อยคุณพ่อคุณแม่คนไหนจะให้เขามาลูกตัวเองมานั่งรอว่าจะมีรถหรือไม่มีรถ
ใช่แล้วค่ะ
เขาก็ต้องเลือกที่จะให้ลูกเขานั่งคนที่มีรถแล้วจริงไหม
จริงค่ะ
อ่าอย่างพี่ขวัญจะจ้างหมออ้อม ว่าหมออ้อมมีรถมาวิ่งให้ผมไหมหมออ้อมมีมีแต่ไม่มีรถ
ค่ะ
พี่ขวัญจะกล้าไหม
ไม่กล้า
ไม่กล้าต้องมีรถนะคะอ๋อไปจ้างน้องนูดีกว่าเห็นรถจอดอยู่บ้านเขาเลย
ได้เลยนะ
เอออันนั้นน่ะได้แน่นอนนะคะเขาก็ต้อง
ใช่
หนึ่งนะคะ การประสานงานหรือดีลงานมันต้องสมบูรณ์แบบและสำเร็จรูปนะคะ
ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นการจะได้เงินเขาเราก็ต้องลงทุน
ถูกต้อง
นะคะ เพราะฉะนั้นการลงทุนนะคะมันหมายถึงผลประโยชน์ที่จะกลับมา
ใช่แล้ว
ไม่ต้องกังวลนะคะ ผ่อนประมาณหมื่นสี่หมื่นห้าเอาไปทำแคมปิ้งแคมปิ้งได้หมดเลย
ค่ะ ได้เลย
ได้เลย
นะ
หมออ้อมมีวิวมี feel รถตู้เตี้ยเข้ามาด้วยอีกหนึ่งคัน
โอ้ มีเข้ามานี่ด้านหลังโน้น
เออ เมื่อกี้เจ้านายบอกว่ามีรถเข้าใหม่นะพี่ขวัญลองดูหน่อยนะคะ
ใช่แล้ว
มีรถหน่อยนะคะคันนี้
บางคนเขาก็อยากได้ตู้เตี้ยเนาะ
เลขไมล์สี่หมื่นโลค่ะ เข้าใหม่ตัว จี แอล นะคะ เลขไมล์สี่หมื่นโลค่ะสวยๆเลย
โอ้คันนี้เลยนะ
ใช่ค่ะ คันนี้เข้าใหม่หายากนะคะ แล้ว feel ประมาณว่าสี่หมื่นโล
โอ้ สี่หมื่น โลเอง โห ลูกค้าที่หาอยู่เนาะ โอ้โห ดูดิ
สวยกิ๊บแอร์ราวด้วยเอ
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่านี่ลูกค้ามาใช้งานได้เลยครบแล้ว
อ ไม่ต้องไปแย่งแอร์กันนะจ๊ะ เปิดใครเปิดมาหนาวคุณก็ปิดเอาเลยนะ คุณไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะตัวนี้เป็นแอร์ราวนะคะ พื้นสีนี้ดูแลง่าย ลำโพงหลายทิศทางด้วย ลำโพงน่าจะมี สามสี่ ดอกให้คุณเลย เพราะฉะนั้นก็หึมแน่นอน
ใช
ผ้าม่านเข้ารูปสีสวยมากๆเลย
่
โอ้โห ปีสิบหก
สีสวยเข้ากับตัวรถกลมกลืนอะไรจากกบ
ปีสิบหก สี่หมื่นโล
อ่า
แอร์ราวนะ พื้นปูเรียบร้อย มีเบาะเรียบร้อย เอาไงเนี่ย
เอาไง เอาไง ใครที่หาอยู่นะคะ
อืม
คันนี้บอกได้เลย โอ้โห ลูกค้าที่แบบต้องการเนาะ เป็นรถที่พร้อมแล้วเอาไปใช้งานได้เลย
ใช่ค่ะ
ต้องคันนี้เลยเนาะ
ค่ะ ปีสิบหกนะคะ
อืม
คุณลูกค้า จี แอล ป้ายฟ้าแท้ตั้งแต่เกิดเลย ไม่ได้เปลี่ยนป้ายนะคะ คันนี้นะ
ค่ะ
แอร์ราวด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ใครรีบจับจองกันได้เลยเนาะ คันนี้นะ
ค่ะ
น่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะคุณอ้อม ราคา
ประมาณเท่าไร
มายังคันนี้เพิ่งเข้าใช่ไหม
เพิ่งเข้าเลยนะ
อ๋อ ประมาณหกแสนกว่าบาทนะคะ คันนี้นะ คุณลากได้รีบจับรีบจองเซ็นเซอร์หลังมีทำงานเรียบร้อยนะคะ ไฟสวยๆค่ะ คุณลูกค้านะ คันนี้อะโม่งน้อยก็มีและมาเติมทับอีกนะคะ ท่านใดที่อยากได้โม่งน้อย รีบเลย
ค่ะ
จี แอล แท้ confirm ว่า จี แอล แท้เลขไมล์สี่หมื่นโลปีปีสิบหกจำรหัสไว้ห้าเจ็ดหกสองจำรหัสไว้อ่าอีกหนึ่งแบบอ่าเดี๋ยวเราไปอีกดูอีกหนึ่งแบบคันนี้ก็เจ๋งค่ะขายดีขายดี
โอ้ โอ้อย่างสวยเลยนี่นี่เป็นเป็นรถที่แบบว่า
โตโยต้าไฮเอ็ดปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้นะคะอ่ะ
อืมอ่ะ
นะเออ มา
โอ้โห
มีอีกไหม
พี่ขวัญ
มีอีกไหมโอ้โห คันนี้นะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คุณลูกค้าขาโคตรคุ้มค่ะสำหรับคนที่จะไปแคมปิ้งเหมือนกัน
ใช่แล้ว
หรือขนพนักงานเหมือนกันนะ จะหมดแล้วนะ ใครมารีบเลยนะ ใครต้องการแบบนี้รีบเลย
รีบเลยนะคะ รีบเลยนะ รถคันนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากนะ
อ่านะคะ คันนี้รีบเลยนะคะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดดาวนะ
ใช่แล้ว
รถรีบซื้อรถค่ะ อยากได้รถอย่ารีรอ อย่ารอรีพอจองเพียง
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทโปรโมชั่นของเรามีนาต้องมีรถจอง
อ่านะคะ
นี่เลยนะ
ขับฟรีอีกเก้าสิบวัน อุ้ยอย่าหลอกภรรยานะ ว่าเอาเงินไปจ่ายค่างวดสามเดือนอย่านะ
อย่านะสามเดือนนะ
อย่านะ สมมติผ่อนเดือนละแปดพันเอาเงินเมียไปสามเดือนไม่จ่ายไม่ได้นะนะคะ เพราะว่าเขาขับฟรี
เก้าสิบวัน
เก้าสิบวันก็คือสามเดือนนะสามเดือนนะคะ
สามเดือนสามเดือนสามเดือน
โอ้โหห้ามนะห้ามนะคะ ที่นี่ขับฟรีนะคะ ภรรยาจ๋า
ลูกค้ายิ้มแล้วนี่
สามี
ลูกค้ายิ้ม <laughs>
สามีมาออกรถระวังนะคะ เธอถึงเวลาส่งค่างวดแล้วสามีเอาเงินไปไม่ต้องนะคะ ขับฟรี
สามเดือน
สามเดือนค่ะ
อ่า
นะคะ ไม่ต้องเตรียมเงิน ออกรถปุ๊บเดือนนี้เดือนอะไร
กุมภาแล้วมีนาเอ้ยมีนา
ยังอยู่เดือนแห่งความรักอยู่
เมื่อกี้ โอ้ยเมื่อกี้ยังยังยังเออใช่มีนาแล้ว
ขอบคุณลูกค้ายังเนี่ย ขอบคุณลูกค้าที่ยังส่งลอตเตอรี่มาให้ทั้งสองใบอ่ะ
ขอบคุณลูกค้ามากเลยค่ะ
อ่าขอบคุณนะคะป่านะคะถูกรางวัลแต่ไม่ยอมขึ้นนะ
ขอบคุณป๋า
ส่งมาให้หมออ้อมเลยนะคะ หมออ้อมขึ้นเองเลยนะคะสองใบ ได้ต่อชีวิตเลย
ห้าห้า ต่อชีวิตโอ้หายใจออกแล้ว
ห้าห้า ขอบคุณลูกค้านะคะรถตู้นะคะ
ค่ะ ชอบดูไลฟ์สดด้วยนะเนี่ย <laughs> ใช่
ใช่ดูทุกวันนอนดูทุกวันนะคะ ไม่เบื่อเลยเขาบอกดูกี่ปีก็ไม่เบื่อ
ก็ ใช่ไม่เบื่อก็คือดูทุกวันเลยอะ
โดนเซลขวัญบ่นด่าบ้างก็
เจ๊ขวัญเจ๊ขวัญ <laughs> เจ๊ขวัญ
ฟัง เจ๊ขวัญ นะเจ๊ขวัญดุแค่ไหนก็เจ๊ขวัญน่ารักมากๆเลย
น่ารัก
นะ
ค่ะ
หกสิบอัพนะคะ ของพี่ขวัญนี่หกสิบอัพน่ารักกับพี่ขวัญทุกคนเลยนะ
อืม
มาต่อค่ะ เดี๋ยวไปคันนี้
อ่า
เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะ
มาต่อกับ Commuter ของเรานะคะปี สองพันสิบเจ็ด ต่อเลยนะจ๊ะ
จะจองคันไหนก็ได้นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมือนกันหมด
สามคันนี้นะเลือกได้เลยนะจ๊ะ
อ่า
โอ้ต้อง
เอาหมออ้อมขึ้นไป
ขึ้น ต้องขึ้นโชว์แล้วแหละนะจ๊ะ
อ่าหมออ้อมขึ้นไปเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่นี่นี่รองเท้าเราเหมาะกับการปีนมากเลยนะ
จ้า
นี่
อ่ะ
อ่ะ
ดูเลขไมล์ให้หน่อยไม่เยอะค่ะเลขไมล์แสนหกค่ะคันนี้นะ
ใช่แล้ว
เดิมบางมากๆเลย
นี่เลยนะจ๊ะ รถปี สองพันสิบเจ็ด Commuter ของเรานะจ๊ะ นี่เลขไมล์ของเขาเนาะ ส่วนมากลูกค้าก็จะดูนะ ภายนอกภายในเลขไมล์นี่ลูกค้าเหมือนมาดูเองเลยนะคะ คุณลูกค้า ภายในบอกได้เลยนะว่า คือแทบจะไม่ได้ใช้งานเลย ใช้งานน้อยมาก ไม่โทรมนะจ๊ะ เสมือนแบบ อืม กลิ่นแบบยังใหม่ๆอยู่เลย เบาะของเขาก็ใหม่มาก ไม่โทรมเนาะ โอเค อ่ะ ดูห้องเครื่องเนาะ พี่ขวัญเดี๋ยวดูห้องเครื่องให้
จ้า
นี่เลยอ่ะ
ห้องเครื่องอยู่ตรงโน้นนะคะเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันจ้ะ
ใช่แล้ว ไป เปิดให้คุณลูกค้าดูก่อน
เครื่องอยู่นู่นค่ะหมออ้อม
อ๋อ ดูเครื่องยนต์
แต่หมออ้อมต้องเอาอันนี้ออกนะคะหมออ้อมอืม
นี่เลย
หมออ้อมจะต้องเอาตัวนี้ออกก่อนถึงจะเปิดเครื่องได้หมออ้อมมันติดนะ
มันติดใช่ไหม อ่ะ ถ้าไม่ติดก็
ไม่ไม่อันเนี้ยมันต้องเอาตัวนี้ออกก่อนเพราะว่าคอนโซลมันล็อกไว้นะคะ
อ่า
อืมมันต้องหมุนเอาจะใช้เวลานะคะคุณลูกค้านะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็
เดี๋ยวคุณพี่ขวัญแจ้งนิดนึงนะคะเนี่ยเอาซูมให้พี่ขวัญหน่อยคือถ้าจะเปิดห้องเครื่องตรงนี้นะเครื่องจะอยู่ใต้เบาะคนขับอ่าตัวนี้พี่ขวัญทำแบบล็อกแบบนี้ไว้คือเราต้องหมุนตัวนี้ขึ้นมาจนสุดแล้วก็ดึงออกเนาะมันจะใช้เวลานะแต่พี่ขวัญการันตีให้เลยคันนี้นะเครื่องไม่รับรองไม่มีเยิ้มเดิมๆสวยๆสดๆนะคะใครอยากเห็นคันนี้บอกส่วนตัวแล้วกันเนาะ
ค่ะ อ่ะ ใช่แล้ว ส่วนตัวเดี๋ยวถ่ายเป็นวิดีโอให้เนาะ
อ่า
อ่ะ
อ่ามาด้านหน้าค่ะเปิดเลยค่ะ
ด้านหน้าเปิดเลยจ้า นี่เลยจ้า นี่เลย
โอ้ยสีชมพูแจ๋วเลยนะคะระวังโดนน้องๆนะคะ
โอ้โห
คันนี้สวยเลยค่ะถ้าสวยสังเกตตากล้องนะคะจะซูมไม่หยุดเลยนะคะน่าสวยมากค่ะคุณลูกค้าค่ะห้องเครื่องเอ่ยหรือว่าอะไรเอ่ยพี่ขวัญกับหมออ้อมการันตีให้เลย
โอ้โห ดู ดูห้องตรงนี้เขาอย่างสวยเลยเนาะ ครบเลย
นี่ รถญาติฉันอ่ะฉันนึกว่าสนิมกินทั้งใบนะคะจะบอกให้อันนี้ยังใส่ชมพูใส่เจลยังก็ออกเพิ่งออกป้ายแดงมาแต่อันนี้ต้องเติม
จริงก็จริงนะ
ใช่ค่ะเหมือนออกป้ายแดงมาเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเหมือนกำลังเป็นสาวอ้อๆนะคะออกจากแก้มอมชมพูมาเลยนะคันนี้นะคะหกแสนไอ้เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเงินเดือนเท่าไหร่ดีเงินเดือนเริ่มต้นหมื่นห้าแล้วกันนะคะ
อ๋ออ๋อ <chuckles> เก้าพันบาท ใช่แล้ว
ซื้อร่วมได้นะซื้อร่วมได้นะ
ซื้อร่วมกันได้
อ่าซื้อร่วมได้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะสามีภรรยา
ใช่แล้ว
หรือว่าจะเมียฝรั่งหรือว่าอะไรซื้อได้หมดแล้วนะ
ซื้อได้หมด ซื้อได้หมดค่ะ
โทรมาคุยกับพี่ขวัญกับหมออ้อมได้เลยกับวันนี้รถตู้ปี สองพันสิบเเจ็ด คันนี้ล่ะคะคันนี้ดาวห้าหมื่นก็จะเหลือประมาณหมื่นสี่ค่ะ ประมาณหมื่นสามกว่านะ เอาระยะยาวไว้ก่อนเนาะ
อ่ะอะไรยาวๆไว้ก่อน
อ่านะคะคันนี้สวยๆเด็ดๆไปเลยค่ะนะวันนี้พี่ขวัญกับหมออ้อมฝากไว้ด้วยสามคันเลยอ่ะ
สามคันเลยก็มีรถตู้ Commuter ปี สองพันสิบเจ็ด เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็มีรถตู้เตี้ยเนาะ
โตเตี้ยปีสองพันสิบหก
เบาะหนึ่ง
ประมาณ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเนาะ
ใช่แล้ว แล้วก็มีอีกคันหนึ่งนะคะ
แล้วก็
เบาะหนึ่งแถว สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปีสองพันสิบสี่เนาะ
ใช่จ้ะจ้ะ แต่เน้นคันนี้ก่อนนะพรุ่งนั้นเพิ่งเข้ามานะคะคันนี้นะใครอยากได้ Toyota Commuter ก็ติดต่อพี่ขวัญกับหมออ้อมด่วนเลย
ด่วนเลยจ้า
ด่วนเลยนะคะโอนจองเพียง
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทแค่นั้นพอค่ะ
อ่าจัดไฟแนนซ์ผ่านรับรถเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมือนกันค่ะไม่ต้องใช้เงินนะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
วันนี้ลาก่อนขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขมากๆอย่าลืมแวะมาจองรถกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ